สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF393T ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 39 แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล 3 สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ 1,642 ซีซี ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD 2 เพลานะคะกับสินค้าใหม่ของเราพี่สีแดงแรงฤทธิ์รถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF393T ค่ะ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 62 นะคะ เล่มทะเบียนจดปี 62 มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้าคานล่างนะคะ ด้านหน้ามีชุดใบมีดดันดินหน้า และด้านหลังหนูเกาะเป็นผานพรวนใหม่ให้นะคะ ตัวนี้เป็นผาน 6x22 ของใหม่จากNASAนะคะกับสินค้าใหม่ของเราค่ะ รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ สภาพงามๆยางหลัง ตัวนี้ยางหลังเป็นยางเดิมคู่ตัวนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางยังสูง สภาพสวยๆนะคะ ส่วนยางหน้าคันนี้หนูจัดยางใหม่ให้นะคะ แล้วก็ใส่ชุดท่อปลายไทเทให้เรียบร้อยค่ะ เรียกว่าหล่อลั่นพร้อมลุยกันเลยนะคะ กับสินค้าใหม่ของเรา รถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF393T คันนี้ รถจดทะเบียนปี 62 นะคะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดีนาและผานไถใหม่หล่อๆพร้อมใช้ในราคาเพียง 298,000 บาทเท่านั้น 298,000 บาทเท่านั้น เรามาชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะ พี่สีแดงแรงฤทธิ์รถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF393T ค่ะ ตัวนี้เครื่องยนต์สวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดมองหากันอยู่ 39 แรงนะร้านมีเข้าอีกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้หนูจัดแบตเตอรี่ใหม่ใส่ให้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ EF393T ค่ะ รถจดทะเบียนปี 62 นะคะ เล่มทะเบียนจดปี 62 นะสำหรับคันนี้ใส่ชุดท่อปลายไทเทหล่อๆให้เรียบร้อยนะคะ ชั่วโมงทำงานนะคะคันนี้อยู่ที่ 710 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ รถสวยทำงานน้อยนะคะ 710 ชั่วโมง ระบบเกียร์ เกียร์หลัก 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะคะ ปรับเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังใต้พวงมาลัยค่ะ ขับขี่ง่ายคล่องตัว พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ ดูบริเวณห้องโดยสารนี่ค่ะ เบาะนั่งนุ่มๆนะคะ หลังคงหลังคางามๆค่ะ รถสภาพสวยสมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้งานมากๆสำหรับคันนี้นะคะ ด้านท้ายก็งามๆ PTO พร้อมใช้พร้อมปั่นเลยนะคะ อุปกรณ์ด้านหลังตัวนี้หนูเกาะเป็นผานพรวนใหม่ไว้ให้นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมเป็นตัวโรตารี่นะคะ เป็นตัวตัดหญ้าเป็นผานบุกเบิกได้ อุปกรณ์หลังเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนตามความต้องการใช้งานของคุณลูกค้าได้นะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ รถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF393T รถจดทะเบียนปี 62 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินหน้าใหม่เอาใบมีดดันดินหน้า แล้วก็ผานไถใหม่หล่อๆพร้อมใช้ในราคาเพียง 298,000 บาทเท่านั้น 298,000 บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ